วัสดีครับพบกับ YONJUNG channel นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดาลัสนะครับ กำลังรอขึ้นเครื่องอยู่นะครับ หลังจาก เดินทางจากฟลอริดามาที่ จากไอ้แทมปามาที่ดาลัสก็ หลายชั่วโมงอยู่แล้วครับเพราะเครื่องขึ้นอยู่ 2-3 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงมั้ง เกือบจะตกเครื่องแล้วครับ เกือบจะตกเครื่องแล้ว นี่ใบนี้ให้มันไปลอย C31 ไปถามเจ้าที่เขาบอกให้เขาเปลี่ยนเป็น C8 ดีนะไม่นั่งรอตรงนั้นนะดีว่าถามนะ ทันอยู่ครับมันเหลืออีก40 นาที อ๋อครับ เกือบไม่ทัน ทันพอดีเลย คนรอเยอะอยู่ นี่แหละเฟสโน 6:36โอเคนะครับมา เนี่ยดูนี่ ที่มันผิดดูดิ C31 อ่ะ ดีไม่ถามเจ้าหน้าที่ มันบอกมา C8 เหนื่อยมากวิ่ง เหลือเวลา10 กว่านาที นี่แหละครั้งแรกของการเดินทางต้องมีประสบการณ์หน่อย ดีนะไม่ตกเครื่องอ่ะ 8เข้ามาได้แล้ว นี่ เครื่องบินใหญ่ๆเครื่องลำนั้นแล้วมั้งเนี่ย โน่นละกระเป๋าไปหาเฟสโนอีกทีนึง เกือบไม่ทันใจหายหมดเลย เหลือเวลา10 นาที ทันพอดี นะครับ
Get you safely on your way.
ครับ ตอนนี้เครื่องกำลังออกที่ดาลัสนะครับ
Upright. All large
กำลังถอยมาอยู่ครับยังไม่ขึ้นนะครับ
away, and your tray table is stowed.
โน่นเครื่องขึ้น
Seatbelt should be fastened whenever you're seated in case of unexpected turbulence.
แล้ว โอเคครับเจอกันที่เฟสโนนะครับ
U.S. law requires compliance with lighted and posted signs.
ดูครับที่ ดูทะเลหมอกนะ ระหว่างทางที่จะไปแคลิฟอร์เนียนะครับ ทะเลหมอกสวยงามมาก เฟสโนจะ เฟรสโนแคลิฟอร์เนียนะครับ นี่แหละสวรรค์อยู่ข้างบนเนี่ยครับ ทะเลหมอกของจริง สุดลูกหูลูกตาเลยนะ สวยงามมาก เนี่ยตรงนี้ก็สวยมากดูดิ นี่ขับมาประมาณ นั่งมาประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งมาเจอทะเลหมอกตรงนี้ก็สวยอยู่นะครับ ไม่มีที่ว่างเลยอ่ะ เห็นไหม สวยงามมาก ข้างล่างเป็นป่าเขานะเห็นอยู่โอ้โหสายน้ำ นี่เราบินอยู่เหนือเมฆนะเนี่ย เมื่อกี้ก็สวยแต่ตรงนี้ก็สวย ช่วงที่เรา อันนี้เป็นบางช่วงไม่มีช่วงนี้ไม่มีเมฆดูดิจะเห็นอะไรทุ่งนาหรือว่าป่าเขาหรือเปล่านะข้างล่างเนี่ย นี่ แต่ฝั่งโน้นมันก็เลยไปโน้นมันก็จะเป็นทะเลหมอก สวยงามมากครับ นึกถึงพระอินทร์เลยตรงนี้พระอินทร์จะนั่งอยู่ข้างบน ดูนี่ข้างล่างนะครับ นั่นน่าจะเป็นใน หิมะนะครับเนี่ย เห็นภูเขาแล้วก็ ว่า ทำไมมันเย็นๆผ่านแถวนี้ เป็นเพราะว่ามันเป็นหิมะ หิมะปกคลุมไปหมดเลยไม่มีบ้านคนเลยมีแต่ภูเขาหิมะทั้งนั้น ครับตอนนี้ เครื่องกำลัง ลดเพดานลงนะครับ ที่เมืองเฟรสโนแคลิฟอร์เนียนะครับ กำลังลดเพดานลง เห็นบ้านคนแล้วครับเห็นทุ่งนาเห็นบ้านคนเห็นตึกรามบ้านช่องแล้วครับ เห็นไหมข้างล่างเนี่ย โน่นเนี่ย เห็นถนนเห็นรถวิ่งแล้วครับ โอเคนะครับ นี่จะลงแตะพื้นแล้วครับแตะพื้นแตะพื้น แตะพื้นแล้วโอ้ลงนิ่มมาก โอเค เรียงลงแล้วครับถึงเฟสโนแล้วครับผม ครับตอนนี้ก็ กำลังเดินออกจากเครื่องนะครับ
Have a good rest of the week.
Bye bye.
Have a good rest of the week.
Bye bye bye.
Bye, guys.
Bye bye. นี่ก็ ครับตอนนี้ผมกำลังรอไอ้สรยุทธ์เอารถมารับนะครับ นี่กระเป๋าผม กระเป๋ารอ ได้กระเป๋านึกว่ากระเป๋าหายดีแล้วได้มา3 ใบคือเก่า <laughs> ตกใจหมด รอสรยุทธ์มาก่อนครับ ให้รอสรยุทธ์มากันนะครับ กันล่างว่าเปิดโค ครับอันนี้ก็ นึ่งข้าวเหนียวนะครับ เรานึ่งข้าวเหนียวนิดนึงกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะอร่อยมากนะ โอเคนะครับ